สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้เรามาฮอดงานแล้วนะครับผมมาย่างกับวัยรุ่น วัยรุ่นน้ำโสมครับ
แม่นฤดูน้ำส้มนี่
ใส่เดี่ยวอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้
ใส่เดียว ใส่อย่างเดียวเลย
ใส่สายเดี่ยวนะ
ใส่ไข่อ้ายบ่แม่นบ่แม่นกระเทย
<laughs> ติ
เอ้ย
รถผู้ใดรถผู้ใดนี่ โอ้ ผู้ใดวะ โอ้ยผู้ใดเนี่ย
ตรงไปเลยมันมี
รถบูดด้วยนี่
มันมีที่จอดข้างทางอยู่ตรงไปเลย
นี่จอดข้างทางเอา ไปเขาเจ้าสิด่าข้างหลังนั่น
บ่ใช่หรอก
ตุบตับ
ว่า
เปิดกระจกมาหาปากใส่หมู่นี่เว้ย เจ้าของแฮ่งอั่น ฟันบ่แปรงจักเทื่อ โอ้มาหาแนวกินหน้างานครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เราเล่นอยู่ อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ใกล้ภูจักหน่อยมื้อนี้สัญญาณก็สิดีแหน่บ่บุ โอ้แนวอยากแนวกินเราแม่นหยังเนี่ย พาพี่น้องชมบรรยากาศหาของกินครับ ข้างในหรือข้างนอกกุ้ง
เออแต่เราข้างนอกกัน
ห้องน้ำเรามีอยู่ดอกมื้อนี้ ตำบักม่วงโอ้ตำบักกล้วยโอ้ตำบักหุ่งบ่ หาแนวกินครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมื้อแลงนะครับอยู่อำเภอน้ำโสมครับผม ชมบรรยากาศ โอ้น้ำจิ้มมีคู่เลยตัวนี้
พุ่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่
ข้างในพุ่นแล้ว
ไปข้างในป่าลองเบิ่ง
เรา
วัดป่าสิริเจริญชัยครับมื้อนี้พี่น้อง อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดร
อ๋อ
ก่อนมา ถึงงานเราก็พาพี่น้องชมบรรยากาศซะก่อนตั่วเนาะ เป็นจั่งใดเนี่ย
เพียงคือต้องเบิ่นแต่ว่าขับไปดีๆบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด
วัยรุ่นเนาะ
ติ เดี๋ยวต้องบึ้นๆๆมันต้องค่อยเท่บ่หรือจั่งใด
อย่าร ถแรงรถแรง
อ้าวสวัสดีคร
เอ้าสวัสดีครัับป๊าด
บ
ได้หยังคะนี่ ของกินประจำงานสวัสดีพี่หญิงปานดำนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปมาพ้อพอดี
หากินหากิน
ใกล้บ้านแม่นบ่ครับมื้อนี้
บ่ได้ไกลได้77โล
โอ๊ยบ่ไกลดอกส่ำนั้นหนึ่ง
ไปหาสหาอยู่ในอุดรแล้วก็พาเพิ่นน้อนบ้านแล้วพากันมาฮอด
โอ ครับผมอันนี้ก็หาแนวกินก่อนมาขับรถไปนอนแล้วแม่นบ่
ก็เลยแจ้งเรามา อันเพิ่นเข้าไปแล้วแม่นพาเพิ่นไปนอนแล้วก็เลยมาส่ง
มื้อนี้ โอ้ ครับ <laughs> อันนี้หาแนวกินก่อนครับ
<laughs> จ้าจ้า
โอ๊ยพ้อพี่หญิง
ไปไป จักละเอา
ดีครับ ข้างนอกบ่มีแนวกิน มีแต่ลูกชิ้น ข้างในมีแนวกินบ่นี่
ข้างในก็มีอยู่ลูกหลานมีอยู่
อัน
ไปลอกเบิ่ง
ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ ครับใกล้เมืองเลยบ่
ติดเมืองเลยเด้
อันหมอลำครับแม่ <laughs> นี่ เชื่อมากเลย ว่าน้ำลายแตกเห็นตำบักหุ่งอยู่ พี่น้อง
เขาก็ว่า
เห็นตำบักหุ่งน้ำลายแตก
ตั้งรักอยู่ปั๊มน้ำมัน
แม่นบ่ ปิ้งไก่อีกแล้วบ่
คือบ่เห็นไฟเห็นหยังสนอก
มาตามพิกัดแล้วขี่มาเรื่อยๆก็เลยมาฮอดงาน
พิกัดมันให้เลี้ยวอยู่แต่ว่าบ่ได้เลี้ยวมานำพิกัด
ลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลง เอาพี่น้องรับลาคลิปนี้วันเด้อเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์เพลงนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ